สวัสดีครับวันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเราชนะมาฝากกันนะครับ ซึ่งท่านที่ไม่อยู่ในกลุ่มคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกัน คือท่านที่เข้าไป ลงทะเบียนเราชนะในวันที่ 29 มกราคมมานะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จเช็คสิทธิ์เสร็จแล้วผ่านสิทธิ์เราชนะมานะครับ ท่านต้องเข้าไปโหลดแอปเป๋าตังแล้วยืนยันตัวตนผ่านทาง G-Wallet นะครับ เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้มานะครับ ซึ่งไม่มีแบนเนอร์เราชนะนะครับ มีแต่คนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกัน ท่านก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ โดยทางกรุงไทยได้แจ้งมาว่าให้รออัปเดตข้อมูลนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีข่าวใหม่มานะครับ คือทางกรุงไทยเนี่ย จะให้อัปเดตเป๋าตังวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งปัจจุบันจะเป็นเวอร์ชัน 10.30.0 โดยวันที่ 12 กุมภาพันธ์ทางกรุงไทยจะเปิดให้อัปเดตเป๋าตังนะครับ เป็นเวอร์ชัน 10.30.10.32.0 ซึ่งจะมีแบนเนอร์เราชนะมาแบบนี้นะครับ ตามรูปด้านซ้ายนะครับ ท่านที่อยู่ในกลุ่มคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันและกลุ่มใหม่ที่ลงทะเบียนวันที่ 29 มานะครับ ท่านก็เข้าไปกด รับสิทธิ์ โครงการเราชนะได้เลยนะครับ เมื่อท่านกดรับสิทธิ์เสร็จจะมีขั้นตอนยืนยันการรับสิทธิ์นะครับ โดยตัวนี้ผมได้ทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ เมื่อ 3-4 วันก่อน ตอนนี้ผมจะแนบวิดีโอไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ ที่กรุงไทยทำไว้นะครับ เป็นรูป เดี๋ยวผมจะแนบวิดีโอไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ โดยเมื่อท่านยืนยันตัวตนของเราชนะเสร็จนะครับ ท่านจะยังไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ โดย จะเป็นตามตารางนี้นะครับ เพราะว่าวันที่ 18 เนี่ย เงินเกี่ยวกับเราชนะจะเข้า เป็นงวดแรกนะครับ 2,000 บาท และจะเข้าทุกวันพฤหัส 1,000 บาทจนครบ 7,000 บาทนะครับ คือวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ เดือนมีนาจะเข้า 4 11 18 25 นะครับ ท่านก็สามารถกด ชำระผ่าน QR code ให้กับร้านค้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มี ท่านสามารถกดติดตามเพจเพื่อรับข่าวสารเกี่ยวกับเราชนะได้เลยนะครับ ไม่มีข่าวสารเข้ามาใหม่ ทางช่องจะทำการอัปเดตข้อมูลในทันทีนะครับ โดยท่านสามารถกดติดตามเพื่อรับข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ